สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้บ้านเราบ้านไร่นะคะ กลับมาพบกับทุกคนกันแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาตัดกิ่งตอนกันค่ะ ก็ สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 9 เดือน 9 นะคะ ทางไร่ของเราเนี่ย ได้จัดโปรค่ะ โปร 9 เดือน 9 นะคะ จากราคากิ่งละ 200 เหลือกิ่งละ 100 นะคะ ก็มี เพื่อนๆลูกค้าเข้ามา อุดหนุนกันอย่าง ต่อเนื่องนะคะ เยอะอะค่ะ หลายสิบกิ่งอยู่ค่ะ วันนี้เราก็เลยจะมาตัดกิ่งตอนส่งกันค่ะ วันนี้ก็จะจำนวนเยอะหน่อยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปตัดกันเลยค่ะ กิ่งตอนของเราก็รากจะยาวๆ แล้วก็สมบูรณ์แล้วนะคะ นี่เราก็ตัดได้ เยอะค่ะยังไม่ครบนะคะ ตัดอีก รากออกเยอะค่ะ รากออกเกือบทุกตุ้มแล้ว แต่ตุ้มที่เราจะเลือกตัดเนี่ยก็คือ เป็น ตุ้มที่แห้งแล้วนะคะ ตุ้มที่แห้ง รากหาอาหารด้วยตัวเองได้เนี่ยค่ะ เราก็จะเลือกตัด นะคะ อย่างเนี้ยแห้งแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเลือกตัดไป ส่งลูกค้ากัน รากก็จะสวยๆ ตัดต่อค่ะ เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เราตัดมาเสร็จแล้วนะคะ ตามออเดอร์ 50 กิ่ง แล้วเดี๋ยวเราก็จะขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะเอา ไปแช่น้ำไว้ค่ะ แช่น้ำให้ตุ้มมันฉ่ำนะคะ เพราะตุ้มที่เราตัดมาเนี่ยค่ะ มันจะแห้งเห็นไหมคะ แห้งทุกตุ้มเลยค่ะ แห้งทุกตุ้มเลยนะคะ แห้งทุกตุ้ม ก็คือตุ้มที่แห้งก็คืออย่างที่เราเคยทำคลิปที่ผ่านมาเนาะ รากเขาหาเลี้ยงอาหารหาอาหารด้วยตัวเองได้แล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ทุกตุ้มค่ะ ของเราแห้งทุกตุ้ม นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะแช่น้ำให้ฉ่ำให้ตุ้มฉ่ำ ก่อนจัดส่งนะคะ โอเคค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวไปแช่น้ำกันค่ะ นี่ค่ะทุกคนเห็นไหมคะ ตุ้มมันแห้งนะคะ พอเราใส่ไปเนี่ยมันจะ ดูดน้ำเข้าไปค่ะ เห็นฟองอากาศไหมคะ นี่ค่ะ มันจะดูดน้ำเข้าไปค่ะ ดูดน้ำจนตุ้มฉ่ำเลยค่ะ ตุ้มฉ่ำตุ้มเต็มเลยเนาะแล้วเดี๋ยวเราค่อยจัดส่งกันค่ะ ประมาณ2 ชั่วโมงค่ะแช่ทิ้งไว้ นี่ค่ะก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ แพ็ค ตามออเดอร์บางท่านก็5กิ่ง10กิ่งแล้วแต่ค่ะแล้วแต่ออเดอร์นะคะโอเคค่ะงั้นคลิปนี้ขอจบเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ อันนี้ลูกค้าเราไม่รับของแถมนะคะแต่ขอเป็นมะนาว2 ผล ก็คือยังไม่ได้มันยังอ่อนอยู่อะค่ะมันยังไม่ได้เต็มที่นะคะแต่ลูกค้าก็คงอยากดูเนาะข้างในของมัน ซังของมันแล้วก็เม็ดค่ะ นี่แหละค่ะลูกค้าก็คงอยากดู ก็เลยจัดส่งไปให้ค่ะ